สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูด๊ะอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาพบกันในหน่วยปลอดภัยในยานพาหนะค่ะ ในหน่วยนี้เด็กๆอยากจะได้รู้กันในเรื่อง ความปลอดภัยของยานพาหนะ ประเภทของยานพาหนะ ชื่อของยานพาหนะ แล้วก็ วิธีเลือกใช้ยานพาหนะที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็มีอันตรายจากยานพาหนะนะคะ ความหมายของยานพาหนะก็คือ วัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่มีชีวิต ซึ่งสามารถเคลื่อนย้าย ขนส่งไปได้นะคะ ยานพาหนะส่วนใหญ่สร้างขึ้นโดยมนุษย์ เช่น จักรยานรถยนต์ จักรยานยนต์ รถไฟ เรือ เครื่องบินนะคะแล้วก็มียานพาหนะที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นก็อย่างเช่น ขอนไม้นะคะ สามารถเคลื่อนที่ ลอยไปในที่ต่างๆได้ ก็ถือเป็นยานพาหนะชนิดหนึ่งนะคะ ประเภทของยานพาหนะนะคะ มียานพาหนะทางบก ยานพาหนะทางน้ำ ยานพาหนะทางอากาศนะคะ ชื่อของยานพาหนะ ก็มีจักรยาน รถจักรยาน รถยนต์ รถไฟ เรือ แล้วก็เครื่องบินนะคะ วิธีเลือกใช้ยานพาหนะที่เหมาะสมนะคะ ถ้าเราเดินทางใกล้ๆ เราก็อาจจะใช้จักรยานนะคะ ถ้าไกลหน่อยก็ใช้จักรยานยนต์หรือรถยนต์ ไกล มากไปเลยไกลมากกว่า รถจักรยานก็ต้องใช้รถไฟอย่างข้ามภาคข้าม อย่างบ้านเราไปกรุงเทพก็ขึ้นเครื่องบิน หรือเรือนะคะ ทีนี้มาดูอันตรายจากยานพาหนะกันนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆจะข้ามถนนเนี่ยต้องดูให้ดีนะคะรถผ่านไปผ่านมา และต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะเด็กๆจะเล่นแล้ววิ่งข้ามถนนเองไม่ได้นะคะ ไม่ปลอดภัยนะคะลูก อันตรายทางบก ก็รถชนรถล้ม อันตรายที่เกิดทางน้ำก็อาจจะเป็นเรือล่มนะคะ ถ้าทางรถไฟที่ได้ยินก็มีรถไฟตกราง ทางเครื่องบินก็มี เครื่องบินตกนะคะ แต่ที่อุบัติเหตุที่พบบ่อยมากที่สุด ทางรถนะคะ ทางถนนนี่แหละ รถชนบ่อยมากนะคะ เด็กๆต้องระวังตัวให้ดีนะคะ ค่ะ การเดินทางนะคะ เราต้องเคารพกฎจราจรนะคะ เด็กๆ ไฟแดง ไฟเขียว สัญญาณไฟต่างๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ ครูด๊ะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ